น้องเกือบเสียใจตลอดชีวิต ทั้งที่ใกล้ชิดแต่บ่เคยคิดคบอ้ายเป็นแฟน กว่าจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้ช่างดีเหลือแสน ก็เกือบมอบตำแหน่งแฟน ให้ชายคนอื่นไปครอง คนใกล้ใช่ตัวก็มัวมองเว้น แต่อ้ายยังเป็นเสาหลักหลักแท้คอยประคอง ทั้งที่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เที่ยวทำให้มอง แต่อ้ายบ่เคยเรียกร้อง ยังดีกับน้องเรื่อยมา ซื้อรองเท้าผิด อ้ายยังหามาเปลี่ยนให้ คนอื่นทำช้ำใจ ยังคอยปอบซับน้ำตา ทุกข์ท้อบ่เว้นนี่หรือความจริงที่อ้ายเสาะหา เมื่อฟ้าเปลี่ยนหงส์บังตา จึงรู้ว่าอยู่บ่ไกล น้องเกือบเสียใจตลอดชีวิต เมื่อมาใกล้ชิดรู้ว่าชีวิตเป็นหนี้น้ำใจ อยากบอกอ้ายว่านับจากวันนี้น้องบ่มีไผ ตำแหน่งตัวจริงในใจ ยกให้อ้ายครองคนเดียว